ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ใน One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับมาแล้วนะฮะสำหรับตัวที่จะมาฆ่าเจ้าเมลซากาดนะครับแล้วก็ nerf นะฮะ damage ของเจ้าแฟตประกายแสงนะครับมาแล้วนี่น้อนยุงของเรานะครับซึ่งมาในรอบนี้เธอก็มาในร่าง UR นั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้ายุงร่าง UR ตรงนี้นะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะตอนนี้นะฮะ skill ก็มีการหลุดมาแล้วมาดูในส่วนของ Ultimate Skill ก่อน Ultimate Skill ครับทำ damage ได้ทั้งหมดเนี่ย สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพลังโจมตีนะเป็นอะไรที่โคตรมหาแรงโคตรเยอะปาทีนี่กูว่าแตกไปถึงโลกหน้าหัวหลุดถ้าลอยเอาของแบบปั้นยุงสุดพลังหกสิบล้านหรือพี่บัตอะไรอย่างเงี้ยพลังหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านเนี่ยปาดทีนี่ผมว่าโอ้โหหัวหลุดแน่นอนนะครับแรงชิบหายไววอดนะตรงนี้สำหรับเจ้ายุงตรงนี้นะซึ่งมีเลือดคิงก็น่าจะทน damage ไม่ไม่พอนะหรือว่าจะมีเลือดแบบคอโบรอสผมว่าก็น่าจะไม่พอนะก็ทำ damage ไปประมาณ สองพันเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้ามีอาวุธเฉพาะครับทำ damage เพิ่มเติมเป็น สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมกับ passive พิเศษโคตรพิเศษเลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวที่จะมาฆ่าเมลซากานั่นเองนะครับคือการยกเลิกสถานะอมตะนั่นเองครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะโกงเลยนะครับปกติเมลซากาเนี่ยมันจะอยู่ถึงประมาณห้า turn ใช่ปะแต่ถ้ามียุงแดงร่าง UR แล้วเนี่ยใครที่เมลซากานะโดนยุงปาดทีนี่ไม่เหลือนะครับคือแบบคือ turn ไม่เหลือแน่นอนนะครับน่าจะแตกตายเลยนะครับตรงนี้นะ <laughs> เป็นอะไรที่แม่งโคตรเดือดเลยคือมึงมาเพื่อที่จะมาฆ่าเมลซากาโดยเฉพาะเลยอ่ะเออประมาณนี้นะครับในส่วนของ passive อื่นๆเนี่ยตัวของยุงเนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ในส่วนของตัว passive อีกอันนึงนะครับก็จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ได้รับภูมิคุ้มกันที่มีความเสียหายไม่ติด cri ด้วยนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็มีการลบสถานะ debuff ต่างๆนะครับมีการลดความเสียหายนะก็จะเป็นเพิ่มเพิ่มของเรื่องแบบความคล่องแคล่วอะไรแบบนี้นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยก็จะลบสถานะ stun แล้วก็สถานะพิเศษด้วยโอ้โหแม่งเกลวินก็ตกงานของแท้แล้วนะคือมันลบสถานะเอฟเฟกต์ตัวนี้มันลบสถานะตัวของ stun ด้วย นะครับในส่วนของ passive ของยุง ก็จะ ลบอ่า หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งคนนะครับเออมาหนึ่งคนนะแล้วก็อาจจะมีแบบสองคนสามคนด้วยนะครับตามตัว passive ต่างๆที่เราอัพถ้าอัพห้าดาวก็น่าจะลบได้เยอะเอออะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว passive UR นะครับก็ บุกตื่นพลัง passive นะครับก็จะมีตัวของยุงเนี่ยทั้งหมด สิบ ตัวนะครับเป็นแบบลูกน้อง แล้วก็ลูกน้องแต่ละตัวเนี่ยทั้ง สิบ ตัวเนี่ยก็พลังโจมตีพื้นฐาน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของร่างหลักนะครับก็ประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแม่งโคตรเดือดนะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวของยุงเนี่ย ที่เป็นลูกน้องเนี่ยจะมีการแชร์ damage คล้ายๆกับคิงร่าง UR ด้วยนะครับก็คือจะช่วยรับ damage ด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่แชร์ damage กับพวกแบบ skill หมู่นะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของพันธมิตรเนี่ยก็จะได้นี่เลยนะครับยกเว้นความเสียหายจากการระเบิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายต่อเนื่อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหมายความว่าถ้าเรามียุงอยู่ในทีมนะครับทีมของเราถึกขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความเสียหายของของการระเบิดเนี่ยมันคือแฟลชประกายแสงกับเจ้าตัวของเมลสกาดร่าง UR ที่มันจะมี passive ระเบิดบวกขยี้ซึ่งยุงเนี่ยมันมาเพื่อที่จะปรับ balance แฟลชประกายแสงเนี่ยให้มันกากลงนะเพราะว่าทุกวันนี้แฟลชประกายแสงแม่งพอทุกสถาบันจริงๆโอเคประมาณนี้ครับก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะของ อ่า passive ต่างๆแต่ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดละเอียดเนี่ยสามารถไปดูที่ช่องจัดเจได้เลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะรีวิว skill แบบละเอียดละเอียดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ลองไปดูได้นะโอเคมาต่อมาครับผมมาวิเคราะห์กันนิดนึงหลังจากที่ยุงเข้ามาแล้ว meta จะเปลี่ยนไปเป็นทิศทางไหนนะครับเราก็มาเมาส์มอยกันเล็กน้อยนะท่านผู้ชมตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูทีม meta ล่าสุดก่อนน่าจะเป็นคุณ เอ็กซ์ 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 เนี่ยน่าจะเป็น meta ที่ อ่า ดีที่สุดของตอนนี้แล้วที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับปกติแล้วเนี่ยนะฮะตำแหน่งห้าตัวที่ลงมาล่าสุดเนี่ยก็จะมีเฟย่ามีแฟตประกายแสงนะครับมีเจนอสนะฮะมีตัวของโบรอสที่เป็นคอนะครับแล้วก็มีโกเกสึนะถามว่าตัวละครไหนที่จะมาแทนเจ้าตัวของ อ่าตำแหน่งนะครับตัวไหนถูกเด้งนะครับหลักๆเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไปเมลซากาเนี่ย auto เด้งอยู่แล้วนะครับก็คือเราจะเอาคิงออกเพราะว่าจริงๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคอโบรอสเนี่ยถ้าจะเอาตัวของคอให้มันมี Active Skill ทำงานเนี่ยมันต้องมีตัวสายพลังทั้งหมดสองตัวละครนะครับซึ่งในทีมเนี้ยมันเต็มหมดแล้วนะฮะมันมีเฟย่าก็เต็มแฟตประกายแสงก็เต็มต้องเล่น combo กับเจนอสตัวของโกเอสึก็บังคับลงถ้าใครไม่มีโกเอสึนี่ละลายเป็นน้ำแล้วก็เป็นตัวสายต่อสู้ด้วยซึ่งปกติสายต่อสู้เนี่ยต้องบังคับลงหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ถ้าเล่นคอโบรอสนะก็เป็นประมาณนี้ครับคือโกเอสึกับโบรอสเนี่ยมันต้องลงคู่กันตัวแจกคอกับตัวสายต่อสู้นะครับตัวแฟนประกายแสงครับบังคับลงนะครับแล้วก็อีกสามตัวที่สามารถเปลี่ยนได้นะสล็อตก็จะมีตัว อ่าเจนอสนะครับกับตัวของเฟย่าแล้วก็คิงนะครับซึ่งปกติแล้วเจนอสเนี่ยมันพ่อทุกสถาบันอยู่แล้วการทำ damage ตอนนี้นะเพราะว่า ดี พี เอส เผาไหม้เนี่ยมันค่อนข้างเดียวแรงมากๆตอนนี้ก็ไม่ได้ตก meta เร็วๆนี้หรอกเพราะว่าถ้ามึงเอาตัวละครมาแทนเจนอสนะโอ้โหเจนอสมันเพิ่งมาไม่กี่เดือนเองอะเนี่ยอันนี้เพิ่ง return มาเองนะคือเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยเพิ่ง return เจนอสมานะครับคือแม่งจะตก meta เร็วเกินไปก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะฮะเกลวินตกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเกลวินตอนนี้เนี่ยคนไม่ได้เล่นกันแล้วแต่ว่าถ้าเกลวินอาจจะมาใส่แทนเฟย่าก็ได้แล้วเล่นเจนอสตัวเดียวก็ได้ อยู่ที่ combo แต่ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์จีนย่อตอนนี้คือสุลต่านหรือว่า top server เนี่ยเขาไม่ได้เล่นเกวินกันแล้วนะครับถามว่าตำแหน่งไหนที่ควรเด้งออกสุดก็เนี่ยตำแหน่ง king นี่แหละนะครับตำแหน่งตัวของสายพลังตัวที่สองนะตรงเนี้ยคิดว่าตั้งจะต้องโดนเด้งออกแน่นอนแล้วก็เอายุงมาใส่แทนนะครับ meta ในอนาคตที่เราจะได้เห็นกันก็คือจะเป็นโบรอสคู่กับยุงที่เป็นสายพลังนะครับมีสายตัวของอุปกรณ์เป็นแฟลชประกายแสงกับเจ้าเฟย่านะครับแล้วก็มีสายต่อสู้เป็นโกเอสึนะแล้วก็เจนอสเนี่ยเป็นสายเทคนิคซึ่งก็เป็นหนึ่งตัวที่ทำ damage หมู่นะครับแล้วก็ทำ damage เผาไหม้เนี่ยติด meta skill หมู่ยาวๆอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เอาออกไม่ได้นะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ combo ที่เราเห็นในอนาคตนะครับส่วนเมลสกาดครับเก็บลงกระป๋องได้เลยครับแล้วก็ยินดีนี่อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเห็นชัดสุดแล้วคือเอาเมลสกาดออกนะครับเอาเมลสกาดออกแล้วก็เอายุงแดงเข้ามานะครับเอาไม่ใช่ยุงแดงดิยุงล่าง UR ล่าสุดนะครับซึ่งมันเป็นนอนเขาเรียกว่านอนยุงแบบโอ้โหมาในมังงะล่าสุดที่ไปขายของแล้วนะแต่ตอนนี้แกก็มาในชุดเขาเรียกว่าอะไรอะธีมพวกแบบ ดวงดาวอะไรเงี้ยเออพวกแบบดวงดาวธีมดวงดาวนะฮะก็จะเข้ามาแทนเจ้าเมลสกาดนะครับถามว่าเมลสกาดนี่แม่งโชคดีนะทุกคนที่เดือนนี้เราไม่ได้เปิดเมลสกาดนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเตรียมตัวตก meta ได้แน่นอนนะครับตรงนี้ไม่เหลืออยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดนปาดทีหัวหลุดแน่นอนนะครับคือถ้าจะมายืนตัวสุดท้ายเนี่ยยุงมันปาดแถวแนวตั้งด้วยสอง สองตัวสอง target อะเนี่ยแต่ปาดแบบเนี้ยผมเอาผมเอาวิดีโอให้ดูปาดแนวตั้งสอง target อย่างที่คนได้รู้กันแหละคือแบบเมลสกาไม่รู้จะเอาหัวไปอยู่ไหน <laughs> ปกติปาดเดียวที่ปาดสองเลยนะค่อนข้างที่จะเดือดจัดเลยนะสำหรับเจ้า ยุงร่าง UR ตรงนี้นะครับเมลสกาก็น่าจะตก meta ไปแบบ auto อัตโนมัตินะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับส่วนตัวที่เหลือนะก็ต้องรอดูกันอีกทีแหละว่าหลังจากที่ยุงแดงวันที่หนึ่งเข้ามาเนี่ย meta เซิร์ฟเวอร์จินย่อเนี่ยหลายๆทีมจะจัดทีมแล้วก็เล่น combo แบบไหนกันบ้างนะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะบางทีก็อาจจะแหวก meta เลยไม่เปิดยุงข้ามยุงไปรอกาโร่ในอนาคตดีกว่าเออเห็นคนบอกรอกาโร่ UR นะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะก็ต้องรออีกทีนะครับตรงนี้แต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสุลต่านหรือว่าเป็นแบบ top server เนี่ยเขาเปิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายุงแม่งมีพลังโจมตีถ้ามีอาวุธเฉพาะนะ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคือแม่งแบบโคตรมหาแรงเลยคือบอสกิลกับบอสโบรอสหรือว่าบอสแบบสาย สายอุปกรณ์หรือว่าแบบพวกบอสแบบการ buff อะไรเงี้ยคือมึงเอาหัวไปอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> มึงปาดทีนี่มึงแบบขี้แตกอะนะท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับตอน meta ที่ยุงเข้ามานี่ก็อย่าลืมเปิดกันด้วยนะฮะเพราะว่ามันก็เอาไปแบกพวก พี วี อี พวกแบบศึกดวลหรือปีศาจได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะโหดจัดๆเลยนะครับตอนมาอีกทีนึงนะครับเพราะมันลดตัวของเออมันอีกอย่างหนึ่งคือมันลด damage ต่อเนื่องด้วยทุกคนมันไม่ได้ลด damage แค่ damage เอ่อ stack บทขยี้ที่เป็นระเบิดมันลด damage ต่อเนื่องด้วยหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวของโกลิบาสกับตัวของราชาซีฟู้ดเนี่ยเวลาไปเล่นศึกดวลปีศาจเนี่ยก็น่าจะกัดกร่อนไม่ได้แรงแล้วนะครับตรงนี้เพราะว่ามันลดตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นอะไรที่เขามาเคาน์เตอร์ทีมปีศาจด้วยนะครับแหมต้องบอกว่ายุงนี่มาเป็นแม่ทุกสถาบันนะมาเป็นแม่ศึกดวลเทพแล้วก็มาเป็นแม่ศึกดวลปีศาจ <laughs> โอ้โห นะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวเร็วๆนะครับสำหรับใครที่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับก็รอลุ้นกันอีกทีนึงตอนที่ยุงเข้ามานะครับเดี๋ยวมารีวิวที่สวัสดีครับ